สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษพบกับ Channel ดูดวงกับเก๋คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมนะคะประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะราศีเมษนะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมค่ะในช่องของเก๋นี้นะคะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะเพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีค่ะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 นะชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ถ้าอยากจะให้กำลังใจหรือว่ารู้สึกอยากจะสนับสนุนเก๋นะคะก็ฝากรบกวนกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราลองมาดูซิว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวเมษจะเป็นยังไงบ้างนะคะโดยภาพรวมนะคะการเคลื่อนย้ายของดวงดาวต้องบอกว่าตัวคุณเองนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยคุณเองก็ยังมีดาวศุภเคราะห์นะคะที่เดินดีนะคะที่ยังโยกหน้านะคะแล้วก็โยกหลังลัคนาราศีเมษอยู่ถือว่าภาพรวมของดวงชะตาไม่ว่าคุณจะเจอบททดสอบอะไรก็แล้วแต่ถือว่าคุณยังได้รับการช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์นะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าแต่ว่ามันมีพลังงานในครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณจะมีดาวอังคารนะแล้วก็ดาวเสาร์นะคะทำมุมฉากมุมเบียนถึงลัคนาราศีเมษเลยก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีเขาเรียกว่ามีอุปสรรคนะคะในการดำเนินชีวิตนะคะบางคนอาจจะต้องมีเรื่องวุ่นๆเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องที่ตกค้างมาจากเดือนเก่าๆด้วยก็ได้นะคะมีปัญหาอะไรให้เราต้องจัดสรรให้เราต้องเหมือนกับ ฟาดฟันหรือว่าต้องใช้สติในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะหรือบางครั้งอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันทำอะไรแล้วมันดูติดๆขัดๆไปหมดบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องจุกจิกเรื่องวุ่นๆในครอบครัวระวังเรื่องราวของสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุต่างๆบางท่านบางคนอาจจะมีดวงผ่าตัดได้นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพกันไว้ด้วยนะแต่ว่ายังไงยังไงเหมือนที่บอกคุณมีพลังงานของดาวศุภเคราะห์ที่ยังดีๆที่เดินโยกหน้าโยกหลังกับคุณอยู่ถือว่ามันน่าจะผ่านพ้นและคลี่คลายไปได้เพราะคนยังเชื่อในเครดิตของคุณนะคะเชื่อในตัวตนของคุณนะแต่พอครึ่งเดือนหลังไปแล้วน่าจะสบายตัวขึ้นเลยนะคะเพราะดาวอังคารจะเดินยกย้ายราศีออกไปเก๋ว่าโดยภาพรวมมันจะบรรเทาเบาคลายลงนะคะแต่เสาร์มันยังอยู่เนาะอาจจะต้องเหนื่อยต้องอดทนต้องสู้อีกสักนิดนึงนะระวังการมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวของบริวารแวดล้อมด้วยก็ได้นะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะมีเรื่องของในครอบครัวอาจจะมีเรื่องของบุตรหลานมาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดขัดข้องไม่สบายใจได้หรือมีเหตุมากระทบใจในช่วงเวลานี้แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่ายังดีสำหรับชาวเมษอยู่มากๆก็คือในเรื่องราวของการเงินค่ะการเงินนี่นะคะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวศุกร์นะจ๊ะเป็นดาวกระดุมพระการเงินนะคะได้เดินตำแหน่งราชาโชคนะคะก็ตำแหน่งราชาโชคก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะยังในภาพรวมของการเงินถือว่ายังส่งผลที่ดีให้กับคุณนะคะราศีเมษยังหาเงินได้มีรายได้เข้ามาถือจะมีบททดสอบชีวิตความเครียดอุปสรรคบางคนอาจจะเรียกว่าแหมเป็นวิบากกรรมเก่าของเราหรือเปล่าหรือเป็นผลจากการกระทำเดิมๆที่บางทีมันมาต้องให้เราแก้ไขอะไรก็แล้วแต่แต่ถือว่าถ้าคุณยังทำงานหาทำหรือว่าทำอะไรอยู่ประกอบสัมมาอาชีพอะไรหรือทำดำเนินธุรกิจกิจการอะไรการเงินก็ถือว่ายังสามารถคล่องแคล่วเข้ามาได้สำหรับตัวคุณนะแต่ว่า ครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยได้เดินย้ายราศีนะคะมาเล็งกับดาวพฤหัสซึ่งก็ถือว่าดาวพฤหัสก็เป็นดาวที่ให้โชคให้คุณกับคุณดังนั้นภาพรวมของการเงินยังเหมือนก็ยังเกิดสภาพคล่องอยู่นะคะแล้วก็มีคนเมตตาอุปถัมภ์นะคะติดขัดอะไรยังมีคนช่วยเหลือมอบโอกาสมอบจังหวะอะไรต่างๆให้กับคุณได้นะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังต้องอาจจะมีความรู้สึกว่าการเงินดีแต่มันพลังงานของอังคารกับเสาร์ที่อยู่กับเราบางทีมันก็ต้องเหมือนกับอาจจะมีรายจ่ายระหว่างทางมีเรื่องราวเก่าๆที่เราต้องเคลียร์นะคะเหมือนว่าแต่ยังสามารถหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปได้บางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาของการรัดเข็มขัดวางแผนการใช้เงินให้มากขึ้นนะคะเหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเป็นบทเรียนหรือบททดสอบอะไรให้เรารู้แล้วล่ะว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราอาจจะต้องบริหารจัดการให้รัดกุมมากขึ้นนะคะอะไรที่ไม่จำเป็นเราอาจจะตัดทิ้งไปก่อนในช่วงเวลานี้แต่เกว่าภาพรวมของเงินน่าจะยังจัดสรรได้ดีสำหรับคุณนะแต่ช่วงในเดือน กรกฎาคมนี้นะคะก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวเมษเนี่ยก็อาจจะหมดเงินไปกับเรื่องราวของคนอื่นด้วยบริวารแวดล้อมคนในครอบครัวของคุณที่คุณดูแลอยู่ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นการดูแลที่คุณต้องไปจัดสรรตรงจุดนี้ค่ะ เอาละมาเป็นเรื่องการงานเป็นยังไงบ้างการงานเดือนกรกฎาคมนะคะเสาร์ก็เล็งนะคะมีอังคารมาร่วมกับนะต้องบอกว่าเพราะอังคารจรมาเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวกรรมะการงานก็บอกแล้วนะคะซึ่งเอี่ยวตรงกับลัคนาของคุณกรกฎาคมยังเป็นเดือนหนึ่งที่การงานต้องมีอุปสรรคมีบททดสอบมีต้องเรากับความอดทนของคุณทดสอบกับขันติวิริยะบารมีของคุณนะต้องแก้ปัญหาด้วยสตินะคะต้องไม่ชนเดือนนี้ไม่ว่ามีปัญหาอะไรเรื่องราวการงานคุณห้ามชนเด็ดขาดคุณต้องรับมือด้วยความประนีประนอมถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะแล้วก็พยายามบางทีอาจต้องถอยบ้างนะคะเพื่อสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับเราถ้าเราพร้อมชนพร้อมไฟพร้อมฟาดไม่เป็นผลดีสำหรับชาวเมษนะคะถ้าใครมีอุปสรรคอะไรเข้ามาเดือนนี้หลายท่านอาจจะมีคู่แข่งในการทำงานนะคะมีอริมีคนหมั่นไส้อิจฉาริษยามีคนให้ร้ายนะคะมีคนพูดดิสเครดิตเรานะคะก็หรือมีคนทำอะไรไม่ดีมาใส่เราก็ต้องพยายามตั้งรับด้วยสตินะคะบางครั้งการใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวหรือว่าการอโหสิกรรมแผ่เมตตาไปอาจจะดีกว่าที่นะคะกับการไปปะทะเพราะถ้าด้วยดวงดาวแบบนี้บางทีทำไปมันก็ยิ่งกลับจะส่งผลเสียกับคุณดูคุณกลายเป็นคนอารมณ์ร้อนหัวร้อนไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างน้อยภาพรวมผู้ใหญ่ยังเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนเชื่อในเครดิตความสามารถของคุณเก๋ว่าคุณเองเนี่ย น่าจะ ใจสบายใจใจชื้นได้นะคะแต่พอครึ่งเดือนหลังไปแล้วดาวอังคารยกย้ายราศีออกไปเก๋ว่าจะเบาลงสบายใจลงมากค่ะดังนั้นใครอยากจะขยับขยายอะไรในเรื่องราวของการงานแนะนำว่าครึ่งเดือนหลังนะคะเพราะหลายท่านหลายคนการเดินของดวงดาวแบบนี้อาจจะพบจุดเปลี่ยนในเรื่องราวของการงานได้แต่พอครึ่งเดือนหลังก็ ลองถ้าจะขยับขยายอะไรเป็นจังหวะที่ดีสำหรับตัวคุณมากทีเดียวค่ะนะการเข้าหาผู้คนในเดือนนี้นะคะต้องไปแบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะบางทียอมแก้โง่บ้างไม่รู้บ้างนะคะใช้ เหมือนกับใช้ความซอฟต์คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีมากในช่วงเวลานี้ค่ะเดือนนี้นะคะต้องงดการวิพากษ์วิจารณ์ผู้คนนะคะการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆเนี่ยห้ามเลยนะคะเดือนนี้อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราตัดจบไปก่อนค่ะเอาตัวเรานะคะทำเพื่อตัวเราก่อนจะดีที่สุดนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าเราเห็นแก่ตัวนะคะแต่ว่าให้โฟกัสในจุดของตัวเราทีนี้บางท่านเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องราวของเอกสารสัญญาต่างๆข้อตกลงต่างๆที่อาจจะทำให้เกิดมาสร้างปัญหาให้กับคุณได้ดังนั้นใครมีอะไรที่ยังเคลียร์ไม่จบมีอะไรที่มียุควุ่นวายก่อนหน้านี้มันอาจจะมี ยาวรากมาถึงช่วงกรกฎาได้แต่ก็ให้เบาใจเดี๋ยวนะหลายๆอย่างน่าจะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ เอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักหน่อยค่ะในช่องของเก๋นี้นะคะอันนี้เป็นภาพรวมความรักนะแต่ว่าเราจริงๆแล้วในช่องเนี่ยมีคลิปเจาะลึกเรื่องรักแยกออกไปเป็นทุกๆราศีราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันแต่ทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความรักนะคะสำหรับชาวเมษจะเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่นะจ๊ะขยายด้วยนะคะว่าความรักจะเป็นยังไงนะ แต่เดือนนี้อังคารกับเสาร์เล็งคุณมากนะคะเกี่ยวว่าสิ่งที่ตกค้างอยู่เนี่ยมีไพ่8ดาบเกิดขึ้นนะเกี่ยวว่ามันเป็นเรื่องราวของความเครียดค่ะความเครียดในที่นี้มันอาจจะมาจากหลากหลายทุกทางเศรษฐกิจการงานการเงินสภาพแวดล้อมที่เราเห็นอยู่มันเหมือนทำให้คุณเครียดง่ายจิตตกหดหู่บางครั้งก็จะรวมไปในเรื่องราวของความรักนะคะบางคนในเดือนนี้อาจจะร่วงมีความกังวลในเรื่องราวของเศรษฐกิจการเงินด้วยก็ได้หรืออยู่ดีๆก็เกิดไม่มีความสุขกระทันหันเข้ามาอย่างนั้นกับชีวิตทำไมพอเข้าเดือนนี้มันดูห่อเหี่ยวดูพลังงานหมดดูเหมือนไม่มีความสุขดูเหมือนไม่มั่นใจตัวเองดูเหมือนโลกเป็นสีเทาไม่รู้จะทำอะไรหรือทำไมไปทางไหนมันดูอืดๆอัดๆไปหมดจะไปเที่ยวไหนจะอะไรมันก็ยังดูลำบากแก่เราเมื่อเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับอยู่ดีไม่มีความสุขขึ้นมาบางท่านบางคนก็มีคู่อยู่กับตัวนะคะแต่ทำไมเดือนนี้มันดูแล้วมันห่อเหี่ยวมีพลังงานของความห่อเหี่ยวเกิดขึ้นในใจนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็ไปคิดในเรื่องลบๆคิดในเรื่องร้ายๆบางทียังไม่มีอะไรเกิดก็คิดไปก่อนนะคะแล้วก็ มีอาการบางทีน้อยใจคู่นะคะเหมือนคู่ไม่ใส่ใจคู่ไม่ได้ดังใจคู่หมางเมินนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวของเขาเรียกว่าการทะเลาะเบาะแว้งนะคะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะบางทีทะเลาะกันด้วยเรื่องคนอื่นด้วยเรื่องของญาติพี่น้องของแต่ละฝ่ายบริวารของแต่ละฝ่ายบางทีทัศนคติไม่ตรงกันในการดำเนินชีวิตในบางเรื่องในช่วงนี้บางทีนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของเศรษฐกิจครอบครัวการเงินมันเหมือนพร้อมที่จะให้ทะเลาะกันได้ง่ายนะดังนั้นรู้ดวงก่อนนะคะเพื่อเราจะได้ตั้งรับด้วยสตินะคะพยายามเหมือนปล่อยวางเยอะๆนะคะอาจจะพยายามใช้ตัวช่วยต่างๆเข้ามาด้วยในช่วงเวลานี้นะคะเช่นทำใจให้สงบลงนะคะทำสมาธิ สวดมนต์นะคะเพิ่มพลังที่เป็นกุศลพลังที่เป็นเรื่องราวของพลังบวกนะคะเพื่อให้เราเนี่ยมันมีพลังอะนะคะจะได้รับมือกับสิ่งที่เข้ามากระทบได้แต่ถึงว่าภาพรวมของคู่ก็ยังถ้าเอาภาพรวมก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่มันจะมีเหตุที่เรื่องแบบนี้จุกจิกจุกจิกเข้ามาได้ในช่วงเวลาในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะนะก็แต่สำหรับคนโสดล่ะคะคนโสดเป็นยังไงก็ช่วงนี้บอกแล้วนะคะมันเบื่อเบื่ออยากไปหมดนะพลังงานของไพ่แล้วก็มีไพ่ Hermit นะก็อาจจะดูนิ่งๆหน่อยช่วงนี้เหมือนกับตัวคุณเองก็ไม่ค่อยมีกระจิกกระใจอะไรนะคะที่จะไปคิดในเรื่องราวของความรักค่ะมันเหมือนกับมันไม่ค่อย happy อ่ะมันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยมีความสุขแล้วผู้คนที่เข้ามามันก็ยังดูแล้วมันยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ด้วยนะคะมันเหมือนกับ เกี่ยวว่าช่วงนี้บางคนถึงกับปล่อยวางแล้วนะเหมือนไม่อยากจะคาดหวังในเรื่องราวของความรักอะค่ะแล้วก็อยากจะแค่ทำเหมือนกับ ถ้ามาแล้วทุกข์เนี่ยฉันขออยู่คนเดียวดีกว่านะคะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้แล้วช่วงนี้เองเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณก็อาจจะไปเจอกับคนที่เขาเป็นเหมือนคนธาตุดินอะนะราศีมังกรราศีกรกประทานโทษมังกรพฤษภนะคะแล้วก็กันเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่ดูยากคนที่เขามีฟอร์มมีมาดคนที่เขาเรื่องมากเรื่องเยอะแล้วก็เหมือนกับบางทีเขาก็ยังดูไม่ได้แสดงออกสักเท่าไหร่นะคะบางคนดิวกับเรื่องราวแบบนี้อยู่มันก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่ามันจิตตกไปด้วยนะคะแล้วก็มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ ชัดเจนนะเหมือนเขาเองคุณอาจจะดิวกับคนที่เขากำลังเลือกอยู่ด้วยก็ได้นะเหมือนเขาเลือกเราเราก็เลือกเขา แล้วก็มันก็ยังไม่ได้ดังหวังที่ปรารถนาหรือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีการห่างหรือเงียบหายกันไปต่างคนต่างไปอยู่ในมุมของตัวเองนะคะเพื่อไปคิดหรือทบทวนนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์เห็นว่าช่วงนี้ในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นภาพที่ว่าชาวเมษคงต้องใช้ความนิ่งนะคะสยบความเคลื่อนไหวต่างๆอะไรที่มันรุมเร้าเกินไปเครียดเกินไปไพ่บอกว่าถอยห่างออกจากปัญหานั้นมาก่อนลองอยู่กับตัวเองนะคะลองเรียนรู้อยู่กับกายใจบางทีคุณอาจจะได้คำตอบที่ดีในทุกๆเรื่องด้วยนะคะเพราะเดือนนี้มันดูมึนๆอื่นๆไปหมดนะคะบางคนสัมพันธภาพดีอยู่นะแต่บรรยากาศมันอาจจะดูไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่มันก็เลยดูทำให้ดูจืดๆชืดๆจางๆกันไปบ้างแต่ไม่ได้แปลว่าหมดรักกันนะคะแต่สำหรับคนโสดก็ยังเป็นช่วงเวลาแห่งการแสวงหานะยังไม่มีอะไรโป๊ะมากและเดือนนี้เกี่ยวว่าคุณไม่ค่อยนีดเรื่องพวกนี้นะเหมือนกับจะโฟกัสกับตัวเองนะการงานการเงินชีวิตนะคะหรือก็พยายามบำบัดให้เราสร้างความสุขได้ด้วยตัวของเราเองก่อนนะคะเหมือนแบบไม่อยากไปดึงใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันมีแต่คนที่แบบไม่ค่อยใจสักเท่าไหร่เลยแล้วเขาก็ยังดูลีลามากลีลาเยอะนะช่วงนี้อาจจะมีเข้ามาทำให้ชาวเมษต้องเจอแล้วก็ทำให้หงุดหงิดก็เลยเหมือนกับ เลือกนิ่งๆดีกว่านะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ